ความหลงในสงสารตอนที่19
ගතෝ බල විරිය සමංගී තං සුග තං සරණත්ත මුපේමි.
พระเจริญนำคณะผู้แสวงบุญเข้าไปนมัสการหลวงพ่อเมตตาในพระเจดีย์ แล้วจึงพาไปนั่งที่บริเวณต้นศรีมหาโพธิ์ เพื่อเปิดโอกาสให้คนอื่นๆเข้าไปนมัสการหลวงพ่อเมตตาบ้าง เมื่อนั่งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระมัคคุเทศก์จึงนำบูชาพระรัตนตรัย แล้วจึงเริ่มการบรรยาย เมื่อเช้าเราได้สวดบูชาสถานที่ตรัสรู้กันแล้ว ต่อไป อาตมาก็จะอธิบายเหตุการณ์ตอนพระพุทธองค์ประทับเสวยวิมุตติสุขเป็นเวลา7 สัปดาห์ วิมุตติสุขแปลว่าอะไรคะ นางสาวสายใยรักถามด้วยว่าหล่อนต้องนำความรู้ไปถ่ายทอดให้มารดาฟัง พระมัคคุเทศก์ตอบว่า แปลว่าสุขเกิดจากความหลุดพ้น คือความหลุดพ้นจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองและทุกข์ทั้งปวง ในสัปดาห์ที่1ทรงประทับภายใต้ ร่มพระศรีมหาโพธิ์ทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาทตลอดทั้ง7 วัน ถ้าเช่นนั้นเพื่อเป็นการระลึกถึงเหตุการณ์ในครั้งกระนั้น พวกเรามาสวดบทปฏิจจสมุปบาทกัน หลวงพ่อวัดดอนเมืองชักชวน ดีเหมือนกันครับ บทสวดอยู่ในหนังสือสวดมนต์ที่แจกให้แล้ว ลองเปิดดูสารบัญว่าอยู่หน้าไหน เมื่อพระภิกษุและอุบาสกอุบาสิกาเปิดพบแล้ว พระเจริญ จึงนิมนต์พระครูเจริญสวดนำนิมนต์หลวงพ่อวัดดอนเมืองดีกว่าครับเพราะท่านอาวุโสกว่าผม เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงพูดโดยมารยาท ท่านนั่นแหละดีแล้ว ต่อไปนี้ถ้ามีการสวดผมขอให้ท่านนำทุกครั้งเลยนะ เพราะท่านเสียงดีกว่าผม หลวงพ่อวัดดอนเมืองมอบหมายหน้าที่ให้ท่านพระครู บรรพชิตวัยใกล้60จึงต้องนำสวดว่า อวิชชาปัจจยาสังขารา สังขารปัจจยาวิญญาณัง วิญญาณปัจจยา นามรูปัง นามรูปปัจจยา สลายตนัง สลายตนะปัจจยาผัสโส ผัสสะปัจจยาเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา ตัณหาปัจจยา อุปาทานัง อุปาทานปัจจยาภโว ภวปัจจยาชาติ ชาติปัจจยา ชรามรณัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสา สัมภวันติเอวเมตัสสะ ทุกขขันธัสสะ สมุทโยโหติ อวิชชายเตวะ อเสสะวิราคะนิโรธาสังขาระนิโรโธ สังขาระนิโรธา วิญญาณนิโรโธ วิญญาณนิโรธา นามรูปนิโรโธ นามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโธ สลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโธ ผัสสะนิโรธา เวทนานิโรโธ เวทนานิโรธาตัณหานิโรโธ ตัณหานิโรธา อุปาทานะนิโรโธ อุปาทานะนิโรธาภวะนิโรโธ ภวะนิโรธา ชาตินิโรโธชาตินิโรธา ชรามรณัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสา นิรุชฌันติ เอวเมตัสสะเกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะ นิโรโธโหติ พระอาจารย์คะ ดิฉันอยากทราบความหมายของบทสวดนี้จังเลยค่ะ พระอาจารย์กรุณาแปลให้ฟังได้หรือเปล่าคะ ขนาดยังไม่ทราบความหมาย ดิฉันยังรู้สึกขนลุกเพราะความซาบซึ้ง คงจะมีความสำคัญมาก พระพุทธองค์จึงทรงพิจารณาเป็นลำดับแรก นางสาวสายใยรักพูดด้วยความซาบซึ้ง นิมนต์หลวงพ่อวัดดอนเมืองหรือหลวงพ่อวัดป่ามะม่วงช่วยแปลได้ไหมครับ ผมไม่ถนัดเรื่องนี้เลย พระมัคคุเทศก์ขอความช่วยเหลืออีก นิมนต์ท่านพระครูก็แล้วกัน ผมมั่นใจว่าท่านอธิบายได้ดีกว่าผมแน่นอน หลวงพ่อวัดดอนเมืองมอบหมายหน้าที่ให้ท่านพระครูอีกครั้งหนึ่ง ตกลง ถ้าผมพูดนานเกินไป หลวงพ่ออย่ารำคาญก็แล้วกัน เพราะลงได้พูดผมมักจะติดลม ตามสบายครับ ผมจะได้ฟังไว้เป็นกำไรชีวิต นี่ผมได้ประสบการณ์มากมายทั้งที่มาได้2 วันเข้ามาวันนี้ หลวงพ่อวัดดอนเมืองหวังกอบโกยความรู้เต็มที่ ผิดกับพระหนุ่ม3 รูปที่อยากมาเที่ยวมากกว่ามาหาความรู้ ถ้าเช่นนั้นผมก็ขออนุญาตเป็นมัคคุเทศก์ชั่วคราวนะครับ ท่านพระครูพูดออกตัวแล้วจึงเริ่มการบรรยาย ปฏิจจสมุปบาทแปลว่า สภาพอาศัยปัจจัยเกิดขึ้น เพราะตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา ผลย่อมเกิดขึ้นจากเหตุ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆโดยปราศจากเหตุปัจจัย มันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อมีเหตุปัจจัยมาทำให้มันเกิดขึ้น ปฏิจจสมุปบาทปรากฏในรูปของกฎธรรมชาติ หรือหลักความจริงที่มีอยู่โดยธรรมดา ไม่เกี่ยวกับการอุบัติของศาสดาทั้งหลาย ที่เราสวดกันเมื่อสักครู่ เป็นการแสดงให้เห็นกระบวนการเกิดและกระบวนการดับ กระบวนการเกิดแปลได้ดังนี้ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัย วิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัย นามรูปจึงมี เพราะนามรูปเป็นปัจจัย สลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัย ผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัย ตัณหาจึงมี เพราะตัณหาเป็นปัจจัย อุปาทานจึงมี เพราะอุปาทานเป็นปัจจัย ภพจึงมี เพราะภพเป็นปัจจัย ชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัย ชราโมรณะจึงมี ความโศก ความคร่ำครวญ ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ และความคับแค้นใจจึงมีพร้อม ความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ทั้งปวงจึงมีได้ด้วยประการฉะนี้ อันนี้เรียกว่าอนุโลมปฏิจจสมุปบาท ส่วนกระบวนการดับเรียกว่าปฏิโลมปฏิจจสมุปบาท มีดังนี้ เพราะอวิชชาสำรอกดับไปไม่เหลือ สังขารจึงดับ เพราะสังขารดับ วิญญาณจึงดับ เพราะวิญญาณดับ นามรูปจึงดับ เพราะนามรูปดับ สลายตนะจึงดับ เพราะสลายตนะดับ ผัสสะจึงดับ เพราะผัสสะดับ เวทนาจึงดับ เพราะเวทนาดับ ตัณหาจึงดับ เพราะตัณหาดับ อุปาทานจึงดับ เพราะอุปาทานดับ ภพจึงดับ เพราะภพดับ ชาติจึงดับ เพราะชาติดับ ชรามรณะจึงดับ ความโศก ความคร่ำครวญ ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ และความคับแค้นใจก็ดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ ย่อมมีด้วยประการฉะนี้ เท่าที่ผมฟังเนี่ยนะ ปฏิจจสมุปบาทมีองค์ประกอบ12หัวข้อ หลวงพ่อจะกรุณาอธิบายทั้ง12หัวข้อได้ไหมครับ เริ่มตั้งแต่อวิชชา ผมรู้สึกซาบซึ้งอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยครับ สามีโยมผ่องใสพูดขึ้น ท่านพระครูมองหน้าเขาก็รู้ว่า บุรุษผู้นี้ จะมาได้ของดีในแดนพุทธภูมิ จึงถามคนอื่นๆว่า มีใครไม่เห็นด้วยกับโยมเสงขอให้ยกมือขึ้น ปรากฏว่าไม่มีผู้ใดยกมือ พระขุนทศ พระรสสุคน และพระทวัตพร้อมใจกันเข้าฌานจนน้ำลายไหลยืด ท่านพระครูจึงบอกพระมกุเทศให้นิมนต์พระหนุ่มสามรูปออกจากฌาน เพื่อมาฟังสิ่งที่เป็นสาระ เมื่อถูกปลุกพระหนุ่มทั้งสามรู้สึกหงุดหงิดเพราะกำลังหลับเพลิน ครั้นเห็นญาติโยมฟังอย่างตั้งอกตั้งใจก็เกิดความละอาย รู้สึกเกรงใจโยมเสงกับโยมผ่องใส ที่ออกค่าใช้จ่าย ให้ในการมาครั้งนี้ จึงต้องฟังอย่างตั้งอกตั้งใจบ้าง เพราะอย่างน้อยก็จะไม่ต้องอายโยมสายใยรัก สมภารวัดป่ามะม่วงบรรยายต่อด้วยการอธิบายคำจำกัดความ องค์ประกอบ12ข้อของปฏิจจสมุปบาท ท่านรู้ว่าเป็นเรื่องยากสำหรับผู้ที่ยังไม่เข้าใจสัจธรรมอย่างถ่องแท้ แม้คนฟังจะไม่เข้าใจได้ทั้งหมด แต่ท่านก็ต้องอธิบาย เพราะคนที่จะได้รับประโยชน์มากกว่าใครเพื่อนคือโยมเสง รองลงมาก็คือนางสาวสายใยรัก ส่วนคนที่เหลือแม้จะไม่เข้าใจนัก หากก็ยังดีกว่าไม่ได้ฟังเลย คิดดังนี้แล้วท่านจึงเริ่มการบรรยาย องค์ประกอบ12ข้อของปฏิจจสมุปบาทมีดังนี้ ข้อที่1คือ อวิชชา แปลว่าความไม่รู้ คือไม่รู้ในทุกข์ เหตุเกิดทุกข์ ความดับทุกข์ และข้อปฏิบัติที่นำไปสู่ความดับทุกข์ กล่าวโดยสรุปก็คือ ความไม่รู้อริยสัจสี่ ท่านรสสุคนช่วยอธิบายให้ญาติโยมฟังหน่อยว่า อริยสัจสี่คืออะไร ท่านถามพระรสสุคนเพราะรู้ว่าถ้าไม่ถาม ภิกษุหนุ่มก็จะฟังเพลินจนเข้าฌานอีก อริยสัจคือความจริงอันประเสริฐครับ แยกศัพท์ออกมาเป็น อริยะบวกกับสัจจะ อริยะแปลว่าประเสริฐ สัจจะแปลว่าความจริง อริยสัจสี่ซึ่งแปลว่าความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ได้แก่ ทุกข์ ทุกขสมุทัย ทุกขนิโรธ และทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ครับ พระรสสุคนตอบฉะฉาน รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสเป็นวิทยากรจำเป็น ดีมากขออนุโมทนา ท่านให้กำลังใจภิกษุหนุ่มแล้วจึงบรรยายต่อ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี องค์ประกอบข้อที่สองคือสังขาร แปลว่าสภาพที่ปรุงแต่ง มีสามอย่างคือสภาพที่ปรุงแต่งกายเรียกว่า กายสังขาร ได้แก่ ลมหายใจเข้าและลมหายใจออก เราต้องหายใจเข้าและหายใจออก จึงจะมีชีวิตอยู่ได้ ถ้าไม่หายใจ หรือหายใจเข้าแต่ไม่หายใจออกก็ไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ จริงครับหลวงพ่อถ้าหายใจออกโดยไม่หายใจเข้าก็ต้องมอดม้วยมรณาเช่นกัน พระขุนทศอยากมีส่วนร่วมบ้าง ถูกแล้ว ที่ผมใช้สำนวนว่ามอดม้วยมรณาชีวาวายแวบเป็นปลาแปะปิ้งใครจะเอาไปใช้ก็ได้ผมไม่สงวนลิขสิทธิ์ ท่านพระครูช่วยเสริม แล้วจึงบรรยายต่อ อย่างที่สองคือสภาพที่ปรุงแต่งวาจา เรียกว่าวจีสังขาร ได้แก่ วิตกและวิจาร วิตกแปลว่าตรึกตรึกแปลว่าคิดวิจารแปลว่าความตรองคือพิจารณา เพราะเมื่อเราจะพูดอะไรออกมาจะต้องคิดและพิจารณาเสียก่อน ส่วนสังขารอย่างที่สามก็คือสภาพที่ปรุงแต่งใจ เรียกว่าจิตตสังขาร ก็ได้แก่ สัญญาและเวทนา สังขาร เป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณซึ่งเป็นข้อที่สาม วิญญาณแปลว่าความรู้แจ้งอารมณ์ ไม่ได้แปลว่าผีนะอย่าเข้าใจผิด วิญญาณมีหกได้แก่ ความรู้แจ้งอารมณ์ทางตาเรียกว่าจักขุวิญญาณ ทางหูเรียกว่าโสตวิญญาณ ทางจมูกเรียกว่าฆานวิญญาณ ทางลิ้นเรียกว่าชิวหาวิญญาณ ทางกายเรียกว่ากายวิญญาณ และความรู้แจ้งอารมณ์ทางใจ เรียกว่ามโนวิญญาณ เพราะวิญญาณเป็นปัจจัย นามรูปจึงมี นามรูปคือนามและรูปเป็นข้อที่สี่ นามก็ได้แก่เวทนาสัญญาเจตนาผัสสะและมนสิการ ส่วนรูปก็คือรูป ไหนใครไม่รู้ว่ารูปคืออะไร ถ้ารู้จะได้ไม่ต้องอธิบาย ท่านถามคนฟัง รูปคือร่างกายใช่ไหมคะหลวงพ่อ นางสาวสายใยรักถามขึ้น จะตอบอย่างนั้นก็ถูกเหมือนกัน แต่ในที่นี้เนี่ยนะรูปก็หมายถึงอารมณ์ที่รู้ด้วยจักขุ ซึ่งก็คือสิ่งที่ปรากฏแก่ตา ต้องปรากฏแก่ตาเท่านั้นนะ ถ้าปรากฏแก่ยายอาตมาไม่ทราบว่าจะเรียกอะไร ท่านตั้งใจพูดให้คนฟังรู้สึกสนุก เพราะปฏิจจสมุปบาทเป็นธรรมที่เข้าใจยากที่สุด หากบรรยายแต่เนื้อหาล้วน คนฟังจะคิดว่าเป็นเรื่องหนักเกินไป ต่อไปนี้ก็เป็นข้อที่5ก็คือ สลายตนะ แปลว่า อายตนะหก อายตนะก็แปลว่าที่เชื่อมต่อให้เกิดความรู้ อายตนะหกก็คือสิ่งที่เชื่อมต่อให้เกิดความรู้หกทาง ก็คือทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย และทางใจ กิเลสที่เข้ามาสู่ตัวเราก็เข้ามาทางอายตนะหกนี่เอง เพราะสลายตนะมีผัสสะจึงมี ผัสสะซึ่งแปลว่าความกระทบ เป็นองค์ประกอบข้อที่6ความกระทบทางตาเรียกว่าจักขุสัมผัส ทางหูเรียกว่าโสตสัมผัส ทางจมูกเรียกว่าคานสัมผัส ทางลิ้น ทางกาย และทางใจเรียกว่าอะไร ท่านขุนทศกรุณาตอบผมด้วย ท่านเห็นพระขุนทศทำตาปรือๆจึงถามขึ้น ชิวหาสัมผัส กายสัมผัส และมโนสัมผัสครับ พระหนุ่มตอบ ตาปรือกลับกลายเป็นตาใสในพริบตา ถูกต้อง ต่อไปเป็นข้อที่เท่าไหร่ ข้อ7ครับ อุบาสกคนหนึ่งตอบ ถูกแล้ว ข้อ7คือเวทนา เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงมี เวทนาแปลว่าการเสวยอารมณ์ มี6ก็ได้แก่ การเสวยอารมณ์เกิดจากสัมผัสทางตาเรียกว่า จักขุสัมผัสสะชาเวทนา การเสวยอารมณ์เกิดจากสัมผัสทางหูเรียกว่าโสตสัมผัสสะชาเวทนา ที่เหลือขอให้ท่านเจริญอธิบายต่อ ท่านมอบหน้าที่ให้พระมัคคุเทศก์ ผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องนี้ครับหลวงพ่อ นิมนต์หลวงพ่อวัดดอนเมืองดีกว่า ท่านโยนกลองไปให้ภิกษุอาวุโส ผมตอบได้แน่ ผมอยากให้โอกาสญาติโยมก่อน มีโยมคนไหนจะตอบก็เชิญ โยมเสงยกมือขึ้นแล้วตอบว่า การเสวยอารมณ์เกิดจากสัมผัสทางจมูกเรียกว่าคานสัมผัสสะชาเวทนา การเสวยอารมณ์เกิดจากสัมผัสทางลิ้นเรียกว่าชิวหาผัสสะชาเวทนา การเสวยอารมณ์เกิดจากผัสสะทางกายเรียกว่า กายสัมผัสสะชาเวทนา และสุดท้ายการเสวยอารมณ์เกิดจากสัมผัสทางใจ เรียกว่ามโนสัมผัสสะชาเวทนาครับ โยมเสงตอบ รู้สึกสงสัยเหมือนกันว่าเหตุไฉนจึงตอบได้ ขออนุโมทนา โยมเข้าใจแจ่มแจ้งและถูกต้อง อาตมามั่นใจว่าโยมจะต้องมาได้ของดีที่แดนพุทธภูมินี้ ท่านพระครูพูดตามที่เห็น สาธุ โยมเสงน้อมรับพร้อมกับยกมือประนมเมื่อกล่าวคำว่าสาธุ จากนั้นท่านพระครูจึงบรรยายต่อ เวทนาเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสังยุตตนิกายสลายตนวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่ 18 ตั้งแต่ข้อ 431 ถึงข้อ 434 ข้อ 431 ตรัสถึงเวทนาสองได้แก่ กายิกะเวทนาแปลว่าการเสวยอารมณ์ทางกาย กับเจตสิกเวทนาแปลว่าการเสวยอารมณ์ทางใจ ข้อ 432 ตรัสถึงเวทนาสามก็ได้แก่สุขเวทนาก็คือความรู้สึกสุขสบายทางกายก็ตาม ทางใจก็ตาม ทุกขเวทนาความรู้สึกทุกข์ไม่สบายทางกายก็ตามทางใจก็ตาม และอทุกขมสุขเวทนา คือความรู้สึกเฉยๆจะสุขก็ไม่ใช่ทุกข์ก็ไม่ใช่เรียกอีกอย่างว่าอุเบกขาเวทนา ข้อ 433 ตรัสถึงเวทนาห้าผมขอนิมนต์หลวงพ่อวัดดอนเมืองอธิบายเวทนาห้าให้ญาติโยมฟังด้วยครับ ท่านมอบหมายงานให้ภิกษุสูงวัยอีกครั้งหนึ่ง ตกลง ถ้าผมไม่พูดตอนนี้ท่านก็จะต้องหาทางให้ผมพูดจนได้ ผมขอยอมแพ้ต่อความเพียรพยายามของท่านหลวงพ่อวัดดอนเมืองพูดแล้วจึงอธิบายว่า เวทนาห้าก็ได้แก่สุขคือความสุขความสบายทางกาย สองทุกข์คือความทุกข์ความไม่สบาย ความเจ็บปวดทางกาย อย่างที่พวกเรากำลังเมื่อยกำลังปวดเพราะนั่ง กันมานาน บางคนก็ไม่รู้สึกปวดหรือเมื่อยเพราะถูกเหน็บชารุกรานเหมือนกับอาตมาในขณะนี้ แล้วหลวงพ่อกำหนดชาหนอหรือเปล่าครับท่านพระครูยาว ผมกำหนด3 ครั้งแล้วก็ไม่สนใจมันอีก อยากชาก็ชาไปเดี๋ยวมันก็หายเพราะมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่มีตัวไม่มีตนผมจึงไม่ได้ไปจับไปยึดมัน หลวงพ่อวัดดอนเมืองตอบด้วยภาษาธรรม หลวงพ่อไปไกลแล้วนะครับ ผมหมายความว่าหลวงพ่อปฏิบัติก้าวหน้าไปไกลแล้ว ญาติโยมพยายามตามท่านให้ทันนะ สมภารวัดป่ามะม่วงกึ่งชมกึ่งยาว หลวงพ่อยังอธิบายเวทนาห้ายังไม่จบนะครับ นิมนต์อธิบายเวทนาห้า ข้อที่3ครับ ยาวพอหอมปากหอมคอแล้วจึงนิมนต์ให้บรรยายต่อ เวทนาห้าข้อ3ก็คือโสมนัส แปลว่าความเชื่อมชื่นสบายใจสุขใจ ข้อที่4โทมนัส แปลว่าความเสียใจทุกข์ใจ และข้อที่5ก็คืออุเบกขา แปลว่าความรู้สึกเฉยๆ เวทนาห้าก็เหมือนกับเวทนาสาม เพียงแต่แยกระหว่างกายกับใจ ส่วนเวทนาหกก็คือที่ท่านพระครูอธิบายไปเมื่อสักครู่ ซึ่งเป็นข้อ 434 ต่อไปก็นิมนต์ท่านอธิบายองค์ประกอบของปฏิจจสมุปบาทข้อที่8ครับ หลวงพ่อวัดดอนเมืองนิมนต์ท่านพระครูบ้าง ข้อที่8ก็คือตัณหาแปลว่าความทะยานอยาก ตัณหาก็มี3ได้แก่ กามตัณหาคือความทะยานอยากในกาม อยากได้กามคุณคือสิ่งสนองความต้องการ ทางตาหูจมูกลิ้นกาย ภวตัณหาก็คือความทะยานอยากในภพ อยากเป็น อยากคงอยู่ตลอดไป และวิภวตัณหา คือความทะยานอยากในวิภพ อยากทำลายอยากให้ดับสูญ ตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทานซึ่งเป็นองค์ประกอบข้อที่9อุปาทานก็แปลว่าความยึดมั่นความถือมั่น ด้วยอำนาจกิเลสมี4ก็ได้แก่ กามุปาทานซึ่งก็แปลว่าความยึดมั่นในกามก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ที่น่าใคร่น่าพอใจ ทิฏฐุปาทานแปลว่าความยึดมั่นในทิฏฐิ หรือทฤษฎีคือความเห็นลัทธิ หรือหลักคำสอนต่างๆศีลพัตุปาทานก็แปลว่าความยึดมั่นในศีลและพรต คือหลักความประพฤติข้อปฏิบัติขนบธรรมเนียมประเพณี ลัทธิพิธีต่างๆโดยสักว่ากระทำสืบๆกันมา หรือปฏิบัติตามๆกันมาไปอย่างงมงาย หรือนิยมว่าขลังศักดิ์สิทธิ์มิได้เป็นไปด้วยความรู้ความเข้าใจตามหลักความสัมพันธ์แห่งเหตุและผล อัตตวาทุปาทาน แปลว่า ความยึดมั่นในวาทะว่าตน คือความถือหรือสำคัญหมายอยู่ในภายในว่ามีตัวตน ที่จะได้จะเป็นจะมี จะสูญสลาย ถูกบีบคั้นทำลายหรือเป็นเจ้าของเป็นนายบังคับบัญชาสิ่งต่างๆได้ ไม่มองเห็นสภาวะของสิ่งทั้งปวงอันรวมทั้งตัวตนว่า เป็นแต่เพียงสิ่งที่ประชุมประกอบกันเข้า เป็นไปตามเหตุปัจจัยทั้งหลายที่มาสัมพันธ์กันล้วนๆที่กล่าวมานี้คืออุปาทาน และเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยภพจึงมี ภพซึ่งเป็นองค์ประกอบข้อที่10ก็หมายถึงภาวะชีวิตของสัตว์ หรือโลกที่อยู่ของสัตว์มี3ก็ได้แก่ กามภพ ก็หมายถึงภพของสัตว์ผู้ยังเสวยกามคุณ ก็คืออารมณ์ทางอินทรีย์ทั้งห้า กามภพก็ได้แก่อบายสี่ มนุษยโลกหนึ่ง และกามาวจรสวรรค์ทั้งหกรวมเป็น11ภูมิ ท่านขุนทศช่วยอธิบายให้ญาติโยมฟังด้วยว่า อบายสี่และกามาวจรสวรรค์หกมีอะไรบ้าง ท่านพระครูมอบหมายหน้าที่ให้พระขุนทศ พระหนุ่มตอบฉาฉานว่า อบายสี่ก็ได้แก่นรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉาน ส่วนกามาวจรสวรรค์6ได้แก่ จาตุมหาราชิกาก็คือสวรรค์ที่ท้าวมหาราชสี่ปกครองอยู่ท้าวมหาราชสี่ก็ได้แก่ท้าวทัตตฤทธิ์ ครองทิศตะวันออก ท้าววิรุฬหกครองทิศใต้ท้าววิรูปักษ์ครองทิศตะวันตก และท้าวเวสสุวรรณครองทิศเหนือ 2. ชั้นดาวดึงส์ก็คือดินแดนที่อยู่ของเทพ33มีท้าวสักกะหรือพระอินทร์เป็นจอมเทพ ชั้นที่3ก็คือยามา ก็คือดินแดนที่อยู่แห่งเทพผู้ปราศจากทุกข์ มีท้าวสุยามเป็นผู้ปกครอง 4. ชั้นดุสิต คือดินแดนที่อยู่แห่งเทพผู้อิ่มเอิบด้วยสิริสมบัติของตน มีท้าวสันดุสิตเป็นจอมเทพ ชั้นที่5คือนิมมานรดี คือดินแดนที่อยู่แห่งเทพผู้มีความยินดีในการเนรมิต มีท้าวสุนิมมิตเป็นจอมเทพ และ6ปรนิมมิตวสวัตตี คือดินแดนที่อยู่แห่งเทพที่เสวยสมบัติที่เทพพวกอื่นเนรมิตได้ที่ท้าววสวัสดีเป็นจอมเทพ ถูกต้องขออนุโมทนา ต่อจากกามภพก็เป็นรูปภพ ซึ่งหมายถึงรูปาวจรภูมิ16ชั้น อันเป็นชั้นที่ท่องเที่ยวอยู่ในรูปเรียกว่าชั้นรูปประพรหมก็ได้แก่ พรหมปาริสัชชา คือพวกบริวารมหาพรหม 2. พรหมปุโรหิตาคือพวกปุโรหิตมหาพรหม 3. มหาพรหมา คือพวกท้าวมหาพรหม 4. ปริตาภา คือพวกมีรัศมีน้อย 5. อัปปมานาภา คือพวกมีรัศมีประมาณไม่ได้ 6. อภัสรา คือพวกมีรัศมีสุกปลั่งซ่านไป 7. ปริตตสุภาก็คือพวกที่มีรัศมีงามน้อย 8. อัปปมาสุภา คือพวกมีรัศมีงามประมาณไม่ได้ 9. สุภากินหา คือพวกมีรัศมีงามกระจ่างจ้า 10. เวหพลาคือพวกมีผลไพบูลย์ 11. อสัญญีสัตว์คือพวกสัตว์ไม่มีสัญญา อีก5ภูมิที่เหลือจัดเป็นสุทาวาสภูมิ แปลว่าที่อยู่ของท่านผู้บริสุทธิ์คือที่เกิดของพระอนาคามีหมายความว่าพระอนาคามีจะไม่กลับมาเกิดในมนุษย์อีก แต่จะมาเกิดที่สุทธาวาสภูมิ ซึ่งมี5ชั้นนับต่อจากรูปพรหมเป็นชั้นที่12อวิหาคือเหล่าท่านผู้ไม่เสื่อมจากสมบัติของตน 13. อตัปปาคือเหล่าท่านผู้ไม่ทำความเดือดร้อนแก่ใคร 14 สุทัสสา คือเหล่าท่านผู้งดงามน่าทัศนา 15 สุทัสสี คือเหล่าผู้มองเห็นชัดเจนดี 16 อากนิฏฐา คือเหล่าท่านผู้ไม่มีความด้อยหรือเล็กน้อยกว่าใคร ซึ่งก็คือผู้สูงสุดนั่นเอง ต่อจากรูปภพก็เป็นอรูปภพ ซึ่งก็หมายถึงภพของอรูปภพได้แก่ อรูปาวจรภูมิสี่ มี1อากาสานัญจายตนะภูมิ คือชั้นที่เข้าถึงภาวะมีอากาศไม่มีที่สิ้นสุด 2. วิญญาณัญจายตนะภูมิ คือชั้นที่เข้าถึงภาวะมีวิญญาณไม่มีที่สุด 3. อากินจัญญายตนะภูมิก็คือชั้นที่เข้าถึงภาวะไม่มีอะไร และชั้นที่ 4 เนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิ คือชั้นที่เข้าถึงภาวะมีสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ บรรยายมาถึงตอนนี้ ท่านพระครูรู้สึกเหนื่อย พลันสายตาก็มองไปเห็นแม่ชีป่วนมีอาการกระสับกระส่ายผิดสังเกต จึงวานเห็นหนอช่วยตรวจสอบ เห็นหนอ รายงานว่าแม่ชีป่วนแกอยากไปห้องสุขา ท่านจึงพูดขึ้นว่า เอาละ อาตมาขอพักเพื่อให้ญาติโยมไปทำธุระที่ห้องสุขา10 นาที แล้วค่อยบรรยายต่อ แม่ชีสาธุด้วยเสียง8 หลอด แล้วรีบลุกออกไปก่อนเพื่อน
යෝවද තං පාවරෝ මානුජේසු සක්්‍ය මුනි භාගවා කාත කිච්චෝ පාරගතෝ බල විරිය සමංගී තං සුග තං සරණත්ත මුපේමි.